สวัสดีครับอยู่กับช่องดำซิ่งดินระเบิด วันนี้เจ้าทีเด็ดมักไฟรอยก็ทำงานหนักครับ เจอรุมครับ รถดำมา เจ็ดแปดคันมั้งนี่ มีปิกอัพเสริมมาอีก โอ้ นี่ลอกหน้าดินครับ ลอกหน้าดินก็คนสั่งเยอะเลยครับตอนนี้ นี่งานก็เข้า ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนี่ ตักใส่ตักใส่เลยครับนี่ลอกหน้าดินครับ สวยมากเลยครับนี่หน้าดินนี่วิ่งผ่านหมู่บ้านนี่เขาสั่งเพียบเลย นี่ก็ต้องจะย้าย ไอ้ตัวสองร้อยมาแล้ว เพราะว่าเจ้ามักไฟนี่ทำไม่ทันแล้ว นี่วางแผนผิดครับสองวัน รู้งี้เอาสองร้อยมาตั้งแต่แรกก็จบ ไม่รู้ว่ารถทีมงานบ้านเข้านี่ จะมาเอาดินด้วย ก็เลยต้องมาจอดโอกันหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ให้แมคโครได้เที่ยวบ้าง โอ้ จวกใส่จวกใส่เลยไอ้ลุย เดี๋ยวจะย้ายเจ้าสองร้อยมาช่วยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดดูเองคันเนี้ย
อะไร
สายคนอื่น
เอ้ยอ่ะโอลิงกับภาษาเนี่ย
เออจำจุดใจตัวยายอนุโม ไป ตักใส่ตักใส่เลยมันต้อง
ได้หนุกกันเลยเอา
อะ
กนอกาโรกาจำตันติด
มันก็นอนไม่ได้
ไม่เข้ากันนอนไม่ได้
งานมันเข้าเยอะ
เอาอยู่แล้ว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 รับอื่นแล้ว
โอ้ ดูครับ เวลามามาเพียบเลย ตายไอ้ที่เด็ดตายแน่นอน โอ้โห วิ่งเทไม่ไกลนะครับนี่ โอ้นี่ถ้าสองร้อยมานี่รวบรวบวันหนึ่งเนี่ย สองร้อยกว่าเที่ยวสบายๆเลย แม่วางแผนผิด เดี๋ยวจะย้ายสองร้อยมานะครับเย็น เดี๋ยวไปซื้อน็อตฟันก็ ใส่แล้วก็ย้ายมาเลย แล้วก็หมดต้องเอาตัวนี้ไปดูเช็คสาย ไล่สายใหม่ ดินเหนียวครับมันขุดยากกว่าดินทรายถ้าดินทรายเนี่ยพรวดพรวด เบาโอ้ดู ต่อแถวกันมาพี่น้อง ไม่เหลือไม่รอด นี่ ฟันก็น่าจะหมด หมดเร็วจริงๆเลยฟันนี่ เนี่ยดูอะทู่ๆเลย โอ้ยฟันตัวนี้มันเป็นฟัน ติดรถมาเด โอ้ยติดปุ้งกีมา ดูครับพี่น้องดู โดนรุม เจ้าทีเด็ดโดนรุม อือหือเสียดายจริงๆเลย ขนาดใส่ปุ้งกีใหญ่แล้วนะครับนี่ ไม่ทันจริงๆ โอ้หน้าดินสวยเลยครับนี่ คนแย่งกันเอาครับ ไป อายุปีโนโมเซนก็ดีโอ้ยจะจะถอยไปทำไมหนอแล้วก็ยืดแขนสุด อืม เดี๋ยวเราต้องไปย้ายรถแล้วครับ ไปย้ายเจ้าสองร้อยมานี่แหละ เพราะว่าต้อง เปลี่ยนแผนเปลี่ยนเกม ต้องวางเกมกันทุกช็อตดูครับปิกอัพยังมาเลย นี่เขาให้ลอกหมดเลยนะครับที่ตรงนี้ นี่ดินมันสวยนะครับวิ่งเข้าหมู่บ้านนี่ใครก็จะเอา นี่ก็อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปไหนเลยนี่ วิ่งได้สองหมู่บ้าน ซ้ายขวาได้หมดเลย แจ๋วจริงๆเลยดูครับจอดรอเป็นแถว นี่ก็เป็นรถเท่าแกระ นี่แกขับเองอะไรเองเลยครับนี่ดูยางแกโอ้ ขนาดยางขนาดนี้แกยังยังวิ่งอยู่นะนี่ นู่โผล่มาอีกแล้ว ไอ้ทางนี้ออกันอยู่ เอาสุดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวเราไปย้ายเจ้ายักษ์เขียวก่อน มาช่วยเจ้าทีเด็ดซะหน่อยแม่รถมันเยอะเหลือเกิน เอาสวัสดีครับผม